อ้าวทำไมไม่ลองนั่งตั้งแต่เมื่อกี้เลยอ่ะ
นี่มันเปลี่ยนบัลลังก์แล้วไม่เห็นได้ไงวะ
เออ เดินให้เหนื่อยอีก
โอ้เก่ากึกเลย
นี่คือบัลลังก์หลังเก่า
พระเจ้าค่ะ
ของแผ่นดินสินุโร ใครเป็นเจ้าของตัวจริงจะนั่งบัลลังก์นี้ได้
พระเจ้าค่ะ
เอาละถ้าเจ้าอยากนั่งบัลลังก์ลองนั่งดู ถ้าเจ้านั่งได้ตำแหน่งประมุขพ่อจะมอบให้เจ้า
ขอพระไทยพระเจ้าค่ะ
ตั้งใจให้ดีนะลูกนะ
เตรียมยิ้มให้เต็มหน้าเลยเสด็จแม่
จ้ะลูก
สง่างามมากฝ่าพระบาท
โอ มปู่เจ้าเขาเขียว
มีลูกสาวคนเดียว
มึงร้องอะไรเขามึงเนี่ย
เดี๋ยวถ้าได้เป็นเจ้าแม่จะเพิ่มยศให้ลูก
ไม่ยังค่ะ
อิจฉาละเซ
ไปแล้วครับ
สง่างามมากเลยลูก
โอ้โห อย่างเท่
ไอ้พนุวัฒน์ลูกแม่โอ้ย
เฮ้ยเสียนวัฒน์
ไอ้หนู
ต้องไปทำอะไรอ่ะ
เป็นอะไรลูก ฮะ
ร้องไม่ออก
พระบาทลงมาทำไมพี่ค่ะ
มีคนถีบมีคนถีบหนูลงมาเสร็จแม่
ไร้สาระใครก็จะไปถีบนะลูก
ไม่มีคนถีบหนูลงมาจริงอ่ะ
คือว่าหม่อมฉัน
ไม่มี
ไม่งั้นหนู
คิดว่า
ลูก
จะลงมาได้ยังไงหนูอยากนั่ง
ไอ้บัลลังก์เนี้ยมัน
แม่ไม่เห็นมีใครเลย
เองอ่ะก็มันมีคนถีบหนูลงมาไม่งั้น
เดี๋ยวฟัง
ไอ้หนูนั่น
หนูจะล่วงมา
เฮ้ย ฟังก่อนสิ
อะไรจะเจี๊ยบก็พูดมาสิ
อะไรนะ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เออ
ฟังเจี๊ยบก่อนพี่ค่ะหม่อมฉันคิดว่าไอ้บัลลังก์เนี้ยมันเป็นบัลลังก์เก่าแก่
มีอะไรเจี๊ยบ อืม
และพระองค์ท่านไปนั่งทรงเดชไม่ได้ขอเจ้าทงเจ้าที่ใครก็จะให้นั่ง
เออ จริงเสด็จแม่
มันพูดถูกลูก เพราะฉะนั้นมานี่เลย ไอ้หนูต้องบนบานสารกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะลูกนะ
ให้หนูบนเจ้าที่
ไอ้หนูบนเลย เดี๋ยวแม่แก้เองลูก
แล้วแม่จะแก้กับใครอ่ะ
กับพ่อเองมั้ง
อืม
แก่อีกแล้ว แม่พอแล้วนะสามคนนะ
แก้ไม่ไหวเลยลูก
อ่า
หมอบอกถ้ามีคนที่สี่อีกต้องผ่าออกหูแล้วแม่
จะออกยังไงวะเนี่ย
เอา รีบบน
กลับไปดูรายกลุ่ม
หูเล่น
เอ้ยโอ้ยอะไรวะ
อะไร
เอ้ยมันร้องไงวะ
ไอ้มามา
โอ้วันนี้มีเบิ้ลด้วย
เบิ้ลเบิ้ล
ขออีกรอบดิ
นึกว่ามัน
ไอ้มามา
แน่นึกว่ามนุษย์หินจิ้งจก
เอ้ยมามามา
อืมเลย
เลย
ไอ้มามา
เอ้ยละมาเลย
ไอ้มามา
ใครให้ไอ้เฮียมาสอนกูเนี่ย
เอาเสียงนี้เอาเสียงนี้เลย
ก็ไปเรียกมันเองอะ
ก็เปิดโรงเรียนสอนอยู่
เอ้ยละมาละมา
ไม่ต้องแล้ว เอาทางของเรานี่เด็ก
เ
พังไปกี่เกียร์ไป
ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยอายขอย่อก่อนพนม ขึ้นเนื้อเกตทั้งพีเปรต
ช่องนี้ พวกเดียวกัน
ลูกลูก
ตกใจเลยลูก
พี่พายพี่ตายโหงโอ้ยลูกจะบนหัวหมูเน่าและเล่าลงพี่ตะโพงหัวยายพับรถทับไอสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
นึกว่าหลับ
เกือบหงายท้อง
สะดุ้งสะดุ้งพระเสือเมืองกางเกงในเมือง ผู้เรื่องฤทธิ์มาสถิตบัลลังก์ให้นางได้ ทั้งกุ้งไก่เสือป่าพากันไปถ้านางได้จะระบำรำแก้บน My name is Sing Anuwat ว้าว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 โอเคนั่งบัลลังก์ไม่ลัวเลโว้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 เดทาม
เอาผ้ามาคืนลูก
แนวนอนโว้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 เวลคัม
เกลกระต่าย
ถูกทำนองร้องลำโว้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 คำแบกดาว
ไม่เสียแรงที่ซ้อมทุกเช้า
ซ้อมอะไรวะ โอ้โห ขาอ่อน
แม่แบ่งใครบ้างไหมเนี่ย
เขาให้กูคนเดียว
น่าเจอเสน่ห์มันก็แล้ว
มีลำถวายเจ้าที่ด้วย
แสดงว่าดูครบสามตอน
ถูกใจกูจริง
เป็นอะไรไปแล้ว นี่เคล็ด แต่คิวกินตูด ไม่เป็นไรหรอกมันอิ่มเดี๋ยวมันอิ่มมันเข้าไป ก้มหน้าก้มตาตีเลยติ้ว
กำลังตั้งใจบรรเลงอยู่
โอ้มาแล้วครับ
นั่งได้แล้ว
โอ้ยังไม่เสร็จเจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางหัว
ทำไมเจ้าที่เยอะจังวะ
ขอให้ลูกนั่งได้ด้วยเถิด
นั่งบนไม่รู้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โอ้สาธุสาธุสิ่งว่างเปล่า ขอให้ลูกนั่ง ได้ด้วยเถิดมาตามมาตามมา
เรียกเจ้าที่
ตามมาพิทักษ์เราด้วย
เฮ้ย
ไอ้น้อง
ไอ้หนู
ตายทั้งเป็นเลยลูก ไอ้หนูทำไมไม่ค่อยดื้อตีนเหมือนเมื่อคืนเลย
เอาฮาเอาฮา
ไอ้เหี้ยอะไรเต็มที่เลยมึงดูดิรถคันไหนชนกู
ยังไงล่ะลูกนั่งได้แล้วลงไปอีกแล้วสิงหานุวัฒน์
รถ รถขนตี
แมวแล้วแม่อีดอกเขาถีบไปปานีเลย
ดอกดิน ดอกดิน
ใครเคยมาถีบที่ไหนล่ะลูก
กูไม่เอาเลยเนี่ยแม่มีคนถีบหนูลงมา
อยากเป็นเจ้าไม่ใช่หรือไงฮะ
กูอยากเป็นเอาไม่เอาอะวันนี้แรงเลย
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ไหวแล้ว
พึ่งพาไม่ได้เฮ้ย
ฮะ
หนูเจี๊ยบใช่ไหมลูก
ไอ้เจี๊ยบแม่
ครับ
นี่
ไอ้เจี๊ยบชุมเพิง
ชุมพล
ชุมเพิงไอ้นี่ชุมเพิง
ไอ้หนู
ครับแม่
แม่มองไม่เห็นใครอีกแล้ว ไอ้หนูนี่แหละมีสง่าราศีมากที่สุดเลยลูก
ราศี
เอาเป็นว่า เดี๋ยวไอ้หนูขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์นะลูกนะ
เออเจี๊ยบ
ครับแม่
ถ้าไอ้หนูได้เป็นเจ้าเมื่อไหร่ ค่อยโอนคืนมาให้แม่นะลูก
ได้ครับแม่ เดี๋ยวหนูจัดให้แม่
เดี๋ยวแม่ออกค่าโอนให้ลูก
โอเคครับ เออ
มึงนั่งได้เดี๋ยวกูให้ครูลูกเสือเป็นคู่แต่งงาน
เอาคุณเสือ
ชอบครูลูกเสือ
ชอบครูลูกเสือเจี๊ยบ
เอ่อธรรมคมพระยา
ว่าไง
หม่อมฉันมีโอกาสที่จะได้นั่งบัลลังก์แห่งนี้แล้ว อยากจะขอพรจากพระองค์ท่านพระยาค่ะ
เจ้าอยากจะนั่ง
พระยาค่ะ
จะขอพรจากเรา
พระยาค่ะ
เอาตั้งใจ ตั้งสติแล้วก็ตั้งใจ ตั้ง นึกแต่สิ่งดีๆเอาไว้ เดี๋ยวเจ้าจะได้ดี อ่าพรจ้าพร คืนนี้ขอนอน บ้านพรด้วยได้ไหม
เฮ้ย นอนไม่ได้
ทำไม
อีพรมีผัวแล้ว
ใครวะ แอะก็ถี่ไปดูแอะอะไรนะจะขึ้นไหมมึงอะอ้าวไม่เห็น
โอมดวงวิญญาณของลุงป๊อก
เฮ้ย ยังไม่ตาย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
จิตวิญญาณและความรู้ความสามารถของลุงป๊อก
สาธุ
เอาละ
ปกปักรักษาให้ลูกชายในบ้านคนนี้ ได้นั่งบัลลังก์
นั่งให้ได้นะลูก
มาแล้วครับ
ได้แล้วเห็นไหมไม่ผิดหวัง
แน่นอน
เอาเฮ้ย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 ไปไหนวะเนี่ยไอ้เจี๊ยบเฮ้ย ไอ้เจี๊ยบเฮ้ย
อ้าว
โอ้โหไปวิ่งคูณสี่คูณร้อยเฮ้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 ยเจี๊ยบระวังลูกเจี๊ยบ ไปแล้ว ไปโอ้โหไปแล้วมึงไปไหนวะเนี่ย หาที่กลับไปไหนยังไงเฮ้ย เอารถมอเตอร์ไซค์ใครวะเนี่ย
โอ้
เอาโหมอเตอร์ไซค์มาแล้วโอ้โห
มารับด้วยมีรถมารับ
ไปแล้วป่า
เอ
โอ้โห
เออใครไปรับ
ขึ้นเนินก็ได้
นี่ ไอ้ที่ผายได้ขับชนท้าวเวทหรอกเฮ้ย
แม่งแต่งคุมหัวกูว่าลิเกด้วยกันนี่แหละไปรับ
ไอ้ไอ้
เสด็จพ่อ
ไม่ได้เรื่องเลย
เมื่อกี้เจี๊ยบวิ่งไปมีแม่คนหนึ่งล้วงมันจะจับมือโดนไข่ไอ้เจี๊ยบด้วย
ตาดี
แม่เขาไม่รู้สิ
เห็นเห็นแม่คนนี้เนี่ย
โดนชายกางเกงเขา
โดน เออ
เย็บไปแล้ว
ไปแล้ว ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยสักคนหนึ่ง
ไม่ได้เรื่อง
อยู่นั่งไม่ได้นะ
ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้านั่งกันไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องสั่งเฮ้ยมานั่งตาปิบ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 เป็นอะไรอ่ะ
ขอนั่งมั่งนะ
เฮ้ยณปากช่องนครราชสีมา
พระเจ้าค่ะ
มึงอยากนั่งบัลลังก์เหรอวะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไม่กลัวเหรอเขาโดนถีบล่วงไปเนี่ย
ไม่กลัวหรอกผม
เฮ้ย
เรียนแม่ไม้มวยไทยมา
เฮ้ย ไม่ใช่ที่นี่เขามีเจ้าที่ ต้องบนบานสารกล่าวก่อน อาจจะนั่งได้
รับด้วยเกล้า
ต้องการนั่งนะ
เดี๋ยววันฉันบนบานสารกล่าวสักนิดนึง
เอาละ เอาเลย
และเสียงสัตว์เดรัจฉาน
เฮ้ย
เฮ้ย
อธิษฐาน
ไม่ต้องส่งต้องเสียงเอา
รำสวยๆเชียร์มาหน่อยลูก
ชมการไล่รำจากดาวตลกสุดยอดของดาวตลกในยุคนี้ ดาวตลกน้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภเห็นหุ่นงามรำสวยแบบนี้เนี่ยเขาเรียนอยู่ที่นาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง
น่าจะสิทธิ์เลยอ่ะ
พ่อกับแม่เขาส่งเข้านาฏศิลป์หวังจะให้ลูกเรียนรำเป็นพระลักษณ์เป็นพระราม
แต่เขา
แต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขา
ทำไม
เสือกไปเรียนลิง
เขาชอบตีลังกาน่ะสิ
พ่อกับแม่เขาอยากให้เป็นพระเอก
อยากเป็นพระเอก
มันจะไปเป็นพระเอกได้ยังไง
ทำไมเป็นไม่ได้
ก็คนพ่อคนแม่เขาเป็นตลก
แค่พ่อคนเดียวพอ
แต่หน้าเขาหล่อมันพระเอก เป็นดาวตลกคนเดียวครับ ที่ดูการ์ตูนโดเรมอนแล้วเกิดอารมณ์ อารมณ์เหมือนเด็กอีกครั้ง
อารมณ์เหมือนเด็ก เมื่อคืนดูขุนแผนสามตอนเยอะไปหน่อยตาถึงช้ำขนาดนี้
และแล้วเขาก็เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง
โอ้โห มาเจอที่ที่ไกลด้วย เอ้าตีโค้งเยอะๆ เมื่อคืนพลาดไปทีแล้วเออ มันต้องอย่างนี้ เป็นไงอ่ะ
เฮ้ย เห็นฉันด้วยเหรอ
เห็นที่
ฮะ
ผมเกิดพุธกลางคืน
แล้วนี่ก็มานั่งที่ฉันได้ยังไง
อะไรอ่ะ
มานั่งที่ฉันได้ยังไง
ไม่ใช่
นี่รัตนบาลาของฉันนะ
แล้วยังไงล่ะ แวบๆได้เนี่ยมาถีบคนนู้นคนนี้เขามันยังไงกันลองนั่งคุยกันหน่อยสิ
มันไม่ใช่อะไรหรอก
ฮะ
รัตนบัลลังก์แห่งนี้ต้องคำสาปไว้ ถ้าใครไม่ใช่รัชายาตัวจริงเนี่ยนั่งไม่ได้
เหรอ
อะ
แล้วว่างงานมากนักไงเนี่ยฮะ
ทำไมล่ะ
เออเฮ้ยคนนู้นมานั่งอ มาถีบตรงนี้มานั่งก็เอามาถีบมาเป็นมาเป็นหุ่นพยนต์ใช่ไหม
กู จะใช่ที่ไหนเล่าฉันเป็นเจ้าของที่นี่
แต่ว่าบัลลังก์ที่มันต้องมีเจ้าของ ถ้าเกิดไม่มีเจ้าของมันก็รกร้างไร้ความหมาย
แล้วฉันไม่เห็นมีใครนั่งได้
ลูกหลานพากันเต็มบ้านเต็มเมืองดูบ้าง
โอ้ยไอชุดก้มหน้าจะไม่เอาแล้ว
ทำไมอะ
นี่สงสัยจะเข็ด
เออ
นะ
เออ
นี่
ไออีกคนนึงแกย่อจะไปไหนตอนไหนแล้ว
ไปไหนแล้วเรายังไม่มาอีกเหรอ
ยังเลยอะแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งไหน นี่ นี่ไง
ใคร
นี่นี่ไอ้ชุดขาวเนี่ย
ชุดขาวใช่ไหม
ไอ้ชุดขาวนี่นั่งได้
ชุดขาวนั่งได้
เออ
เดี๋ยวจะเรียกเขามานั่งไม่จะออกมาถีบแล้วนะ
ไม่ออกมานั่งเลยไม่ออกมาทีบ
อ่าฮะ
เฮ้ย มันยังไงอยู่หรือเปล่าฮะ ยังไงแล้ว
รางวัล
ก็มีของแลกเปลี่ยนให้กูบ้าง
จะเอาอะไรอะ
เอาหมูเห็ดเป็ดไก่
อ่า
นะ ของคาว ของคาวได้แล้วของหวานบ้างข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
อ่าข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
เออ
แล้วเอาอะไรอีกไหม
ก็เอาน้ำชา
เอาน้ำน้ำ
น้ำชาสมัยใหม่ที่เขามีฝาทิ้งโชคกันในรถเดลา
อืม
เขาเรียกไอ้อะไรนะไอ้ชา ชาโอโออีปิอะไรนะ
อืม โออิชิ
เออโออิชิ
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวทำไปให้
แล้วที่ใต้ตาฉันดำไหมเนี่ย
โอ้โหดำคล้ำ
ไม่ได้นอนละสิ
ทำอะไรไม่ได้นอนแล้วมัวทำอะไร
ว่า ดูขุนช้างขุนแผนเมื่อคืนนะ
อ๋อเพราะว่าจะเล่นแล้ว
เออ
อ่า
นี่ช่วยเอาครีมอะไรมาทาใต้ตาฉันทีเถอะ
อ่า
ถ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะไม่ออกมาอีกเลย
เออ ได้เลย
ตกลงตามนี้
ตกลง
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่ออกมาอีกโชคดีแล้วกันนะ
จ้า
เออเออไปแล้ว
แล้วเจอกัน
ไอ้บีมันนั่งนานเว้ย เฮ้ย
มันนั่งได้อายมันตายเลย
เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้เสร็จแน่ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า
เฮ้ย ตายพวก
ชีวิตของข้าพเจ้า จะได้มานั่งตรงจุด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ขอเดชะ
เกือบพลาดที่มึงนั่งนานอยู่นะ
นั่งนานสิ
ทำไมนั่งนานอะ
ก็อันยี่สิบ
เฮ้ย คนละเจ้าแล้ว นั่งไม่ได้นี่หวะ
ขอเดชะโอรนังสันยังไม่ได้ลองนั่งเลยพระเจ้าค่ะ
นี่จะไปยุ่งกับเขาทำไม
ฮะ
ไม่ต้องก็ได้
ไปนั่งเถอะ
เออนั่นรังสรรค์
ไม่ได้
พระเจ้าเสด็จพ่อ
เหลือเจ้าคนสุดท้ายแล้ว ลองนั่งบัลลังก์ดูลูก ถ้าเจ้านั่งบัลลังก์นี้ได้ตำแหน่งประมุขพ่อจะมอบให้กับเจ้า
พ่อเป็นก้าวพระเจ้าค่ะ แล้วเสียงสัตว์
เป็นไง
อธิษฐานอธิษฐานในทันใด
มึงดูอะไร
จะมีบุญสมดังใจ จงช่วยดล
ประกาศเชียร์ลูกกูหน่อย
นั่งได้พระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอก
ขอให้โชคดีลูก
นั่งไม่ได้หรอก
นี่ อะไร
อ่างทอง
ตะโกนทำไมลูก
บ้านเกิดของเขา
เขาอยู่อ่างทอง
อยู่อ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญ
เป็นไง
กำเนิด ชายหนุ่มรูปงามลำสวยร้องเพราะ
เออ
เขาชื่ออะไร
เดี๋ยวก่อนที่จะเพิ่งขัดได้ไหม
อ๋อยังเหรอ
ประวัติเขา
เอาประวัติ
เป็นไง ประวัติพระเอกน้องตัวลุงอนุโนไทย
อ๋อ
รำเรียน เขียนอ่านฝึกบท ที่บ้านก็รำ
ลำ
ไปโรงเรียนหน้าสิทธิ์ก็รำ
ลำ
มาโรงเรียนเกก็รำ
ก็ต้องเล่นลิเกต้องรำ
ติดลำมาก ตอนนี้เข้าห้องน้ำไปยังลำเลย
โอ้โห รักรำอะไรขนาดนั้น
รักรำ
เออ
รักเรียน
เออ
แต่เพื่อนไม่คบ
ทำไมเพื่อนไม่ครบ
ทำไมวะ
ดันไปลักขโมย
โอ้โห มันพลาดนะสิ
พลาดครั้งเดียว
พลาดครั้งเดียว
เป็นปมไปจนวันตาย
ขโมยอะไรมาวะ
ขโมยหัวใจอ้าวเขายังไม่รู้ชื่อเลยนะ
ก็มึงไม่ประกาศสักที
น้องตัวรุ่งอรุโนไทย
สุดยอด เฮ้ยพลาดไปขโมยซะได้
ตายแล้ว
มาแล้วครับแล้วเอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยมาไม่ดู
ทำไม
หลานไม่ใช่ไง
ไหนล่ะ
เนี่ย
อ้าไอ้นี่นั่งได้ ไปแล้วโชคดี
โอ้นางสารนั่งได้
นางสันเสร็จพ่อ นี่เจ้าต้องบัลลังก์แห่งนี้ได้
ของฉันนั่งได้ไหมค่ะ
พ่อดีใจด้วยลูกนะนางสัน สมใจพ่อกฤษดา
ใจมาก
เจ้าคือรัฐายาทตัวจริงของสิงห์ดุโร เอาละในเมื่อนางสันนั่งได้ ข้าขอประกาศณตรงนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าขอสละราชสมบัติ จากข้ากฤษดา เป็นณรังสรรค์ปกครองสิงห์ดุโรสืบต่อไป
เสด็จพ่อ
พ่อดีลูก
ใจมากพี่เสด็จพ่อ
และลูกล่ะ
ยังเหลือลูกอีกคนหนึ่งเสร็จพ่อ
เข้าพักได้
ลูกของฉันล่ะ
ขอบใจมากสิทธิ์แม่ถ้าบอกฉันทำได้แล้วพี่ค่ะ
ดีใจด้วยนะจ๊ะอุ้ยแต่จะบอกอะไรให้รู้นะ วันนี้นั่งได้ ไม่แน่ วันหน้าก็อาจจะลงได้เหมือนกันนั่นแหละ ไปกลับพัทยา
แม่
เดี๋ยวจะใจของผู้ของใคร
พี่เจ้าค่ะ
ทำหน้าที่ของลูกดีที่สุด แม่ขอตัวเข้าพักก่อนนะลูก
รับด้วยการเสด็จแม่ เชิญเสด็จพี่เจ้าค่ะ
ผมฉันดีใจกับเจ้าพี่ด้วยนะเพคะ
พี่ขอบใจเจ้ามาก ที่อยู่เคียงข้างพี่มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเจ้ารีบเข้าพักเถอะน้องเฮ้ยและแล้ววันนี้มันก็มาถึงไอ้ราชครูราชการมึงตะบัดสัตว์ต่อกู อีกไม่นานนะมึงกับกูได้เห็นดีกันแน่
ณรังสรรค์.